วันนี้เรามีความเคลื่อนไหวในประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่ามาฝากกันด้วยครับเพราะความเคลื่อนไหวในพม่าตอนนี้ที่จะชวนพูดคุยกันเนี่ย มีอยู่สองประเด็นที่น่าพูดคุยกันจริงๆประเด็นหนึ่งคือสถานการณ์การสู้รบในพม่าที่ยังดุเดือดครับแม้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีภาพชัดเจนมากเลยนะครับว่าจีนพยายามกดดันกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ให้ยุติการสู้รบกับรัฐบาลทหารพม่า แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานว่ารัฐบาลทหารพม่าก็ต้องออกมาตรการสั่งการให้ประชาชนจับอาวุธ ซึ่งเป็นการเตรียมการที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการปกป้องเมืองใหญ่อย่างเมืองมัณฑะเลย์ที่อาจจะถูกฝ่ายต่อต้านโจมตีหรือไม่ขณะเดียวกันยังมีรายงานความคืบหน้าแผนการจัดการเลือกตั้งที่พลเอกอาวุโสมินอองไลน์การันตีว่าจะจัดขึ้นในปีหน้าผ่านการเดินหน้าสำรวจสำมะโนประชากรแล้วนะครับโดยเรื่องนี้เป็นการเปิดเผยมาจากพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เองเลยล่ะครับ เป็นการเปิดเผยหลังการประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งสื่อทางการพม่าเปิดเผยเมื่อวันจันทร์ให้รายละเอียดว่าการสำรวจสำมะโนประชากรภายใต้การดำเนินการของรัฐบาลทหารพม่าจะเริ่มต้น ในวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมก็คือจะเริ่มต้นในช่วงต้นเดือนหน้านี้แล้ว พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ระบุในการแถลงผ่านโทรทัศน์ บอกว่าการจัดทำสำมะโนประชากรจะต้องดำเนินการอย่างถูกต้องและโปร่งใส เพราะรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสำหรับการเลือกตั้งปีหน้าถือเป็นความจำเป็นพื้นฐานต่อการจัดการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมภายใต้ระบอบประชาธิปไตยแบบหลายพรรค อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งพม่าที่มีกำหนดจัดขึ้นในปีหน้าถูกวิจารณ์ว่า ไม่ได้เสรีและเป็นธรรมมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับโดยเฉพาะการวิจารณ์จากชาติตะวันตก ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นการสั่งห้ามพรรคการเมืองจำนวนมากรวมถึงพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า เอ็น แอล ดี ลงเลือกตั้งครับแม้ว่ารัฐบาลทหารพม่าจะประกาศเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับว่าจริงๆแล้วการเลือกตั้งในปีหน้าเนี่ยจะมีพรรคการเมืองถึงยี่สิบเจ็ดพรรคเข้าร่วมในการเลือกตั้งปีหน้าก็ตาม ขณะที่สถานการณ์ในพม่าก็เป็นไปอย่างเข้มข้นจนมีการตั้งคำถามด้วยแหละครับว่าท้ายที่สุด รัฐบาลทหารพม่าจะมีอำนาจในการควบคุมพื้นที่ทั่วประเทศได้มากแค่ไหนการจัดการเลือกตั้งที่รัฐบาลทหารพม่าจะจัดขึ้นในปีหน้าหรือแม้กระทั่งการเดินหน้าสำรวจสำมะโนประชากรทั่วประเทศ ที่รัฐบาลทหารพม่าจะเริ่มต้นในเดือนหน้านั้นจะสำรวจได้ทั่วประเทศจริงหรือไม่พม่าเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรทั้งหมดราวห้าสิบห้าล้านคนนะครับแต่ว่าจากการประเมินจากสภาที่ปรึกษาพิเศษแห่งพม่าซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระ เคยมีการประเมินนะครับว่าในตอนนี้รัฐบาลทหารพม่าสูญเสียอำนาจการควบคุมในประเทศของตัวเองไปแล้วมากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในเชิงพื้นที่ ซึ่งถ้านำในเชิงพื้นที่มาคำนวณเป็นพื้นที่ที่ประชากรอาศัยอยู่ปรากฏว่าจะคิดเป็นประชากรที่อยู่ในพื้นที่ที่รัฐบาลทหารพม่าไม่สามารถควบคุมได้มากถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ สามสิบเจ็ด ล้านคนเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าถ้าข้อมูลไปไปตามนี้จริงรัฐบาลทหารพม่าไม่สามารถคุมพื้นที่ได้ทั่วประเทศและยังเสียพื้นที่การควบคุมไปมากเกินกว่าครึ่งหนึ่ง ประชาชนที่อยู่ในประเทศพม่าอยู่ในพื้นที่ที่รัฐบาลทหารพม่าไม่ได้ควบคุม มากกว่าครึ่งประเทศ นี่ยังไม่รวมการที่คนหนุ่มสาวต่างพากันหนีมาตรการบังคับพลเรือนเป็นทหารซึ่งรัฐบาลทหารพม่าประกาศใช้มาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาและเริ่มบังคับใช้มาตั้งแต่เดือนเมษายนด้วยคนหนุ่มสาวเหล่านั้นบางส่วนก็เข้าป่า จับอาวุธต่อต้านรัฐบาลเลยนะครับหรือบางส่วนภาพที่เห็นชัดไม่แพ้กันก็คือการออกนอกประเทศ และหนึ่งในประเทศที่ออกมาก็คือออกมาอยู่ที่ประเทศไทยด้วย ส่วนเรื่องการสำรวจสัมมโนประชากรของรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีหลายชาติครับเช่นจีนหรือแม้กระทั่งประเทศไทยแสดงเจตจำนงพร้อมให้ความช่วยเหลือโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนหวังอี้ กล่าวในการเดินทางเยือนพม่าเมื่อเดือนที่แล้วย้ำว่าทางการจีนพร้อมให้ความช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีในการสำรวจสัมมโนประชากรเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งที่ครอบคลุมทุกคน เช่นเดียวกับประเทศไทยนะครับที่ในการเดินทางเข้าพบหน่วยงานต่างๆของพม่าเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาของเอกอัครราชทูตไทยประจำพม่าก็ได้เสนอความช่วยเหลือรัฐบาลทหารพม่า ในการเข้าไปช่วยจัดการเลือกตั้งรวมถึงช่วยการทำสัมมโนประชากรด้วย อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ฝ่ายต่อต้านรัฐประหารในพม่าไม่เห็นด้วยนะครับมีท่าทีของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี ซึ่งเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐประหารปีกการเมืองที่มองว่านานาชาติรวมถึงชาติเพื่อนบ้านควรออกมาประณามการเลือกตั้ง และการสำรวจสัมมโนประชากรของรัฐบาลทหารพม่ามากกว่าที่จะเข้าไปช่วยเหลือ โดยจ่อซอโฆษกรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติระบุว่า รัฐบาลทหารพม่าเนี่ยนะตั้งใจที่จะจัดการเลือกตั้งที่น่าละอายรวมถึงการสำรวจสัมมโนประชากรก็จะนำไปสู่การเก็บข้อมูลประชาชนเพื่อไปก่อการร้ายต่อประชาชนอยู่ดี ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ในพม่าก็คือรัฐบาลทหารพม่าไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งประเทศอีกต่อไปแล้วครับ และการรุกคืบของฝ่ายต่อต้านก็ยังดูเหมือนจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย แม้ว่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาทางการจีนจะมีท่าทีที่ชัดเจนกดดันกลุ่มชาติพันธุ์ถึงขั้นปิดพรมแดนปิดชายแดนเพื่อไม่ให้กลุ่มชาติพันธุ์เดินหน้ารุกคืบต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าก็ตามแต่ว่าการต่อต้านนั้น ยังดูเหมือนจะมีอยู่ และก็สะท้อนผ่านมาตรการล่าสุดที่รัฐบาลทหารพม่าต้องออกมาตรการป้องกันฝ่ายต่อต้านยึดเมืองถึงขั้นออกคำสั่งให้ประชาชนจับอาวุธเลยนะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ออกมาจากฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าครับแล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าช่วงกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมารัฐบาลทหารพม่า จัดตั้งหน่วยความมั่นคงระดับเขตขึ้นมาเป็นหน่วยย่อยๆในระดับพื้นที่ โดยหน่วยเหล่านี้เป็นหน่วยความมั่นคงที่อยู่ภายใต้การควบคุมของคณะกรรมการกลางอีกที นี่เป็นหน่วยงานที่จัดขึ้นเมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ เอาเรื่องนี้มาย้ำอีกครั้งขณะเดินทางเยือนพื้นที่เมืองมันดาเลย์ครับ ซึ่งมันดาเลย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองสำคัญอันดับต้นๆนะครับเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองเลย พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ย้ำเลยนะครับว่าภายใต้ความมั่นคงสาธารณะระบบความปลอดภัยต้องถูกนำมาใช้ปฏิบัติภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชน แน่นอนนะครับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ไม่ได้พูดตรงๆว่า นี่เป็นการออกคำสั่งให้ประชาชนจับอาวุธหรือไม่แต่ว่าการที่พลเอกอาวุโสมินอองไลน์บอกว่า ระบบความปลอดภัยต่างๆที่รัฐบาลทหารพม่ามีอยู่เนี่ยจะต้องถูกนำมาใช้ภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชนก็ดูจะเป็นการสื่อความที่หลายฝ่ายมองว่าน่าจะหมายถึงมาตรการที่รัฐบาลทหารพม่าเดินหน้าจัดตั้งหน่วยความมั่นคงระดับเขตที่ว่านี้แหละแล้วหน่วยดังกล่าวก็จะมีหน้าที่ในการคัดเลือกพลเมืองพม่าและให้สิทธิ์ในการถืออาวุธซึ่งการคัดเลือกประชาชนจับอาวุธในลักษณะนี้เป็นคนละมาตรการกับการบังคับพลเรือนเป็นทหารที่เริ่มบังคับไปแล้วด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือการเกณฑ์พลเรือนเป็นทหารตามเกณฑ์อายุ ที่เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ยังเกณฑ์อยู่แต่นี่เป็นมาตรการที่เพิ่มเติมขึ้นมาในการเปิดช่อง ให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นั้นสามารถจับอาวุธเพื่อป้องกันเมืองให้กับรัฐบาลทหารแผนเนี้ยจะเน้นชัดเจนไปที่พลเมืองที่อายุเกินเกณฑ์ทหารครับคือเป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่าสามสิบห้าปีและอาศัยอยู่ในเขตเมืองเพื่อเป็นกองกำลังชาวบ้านปกป้องพื้นที่เขตเมืองจากการโจมตีของฝ่ายต่อต้าน นี่เป็นมาตรการล่าสุดจากรัฐบาลทหารพม่าที่ดูเหมือนว่าจะเป็นมาตรการเตรียมความพร้อมหลังกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ยึดเมืองสำคัญนะครับอย่างเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากองกำลังชาติพันธุ์ก็สามารถยึดเมืองล่าเสี้ยวทางตอนเหนือของรัฐฉานได้หรือช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์จำกันได้ใช่ไหมครับเราเคยหยิบความเคลื่อนไหวสถานการณ์มาเล่าให้ฟังที่ฝ่ายต่อต้านอ้างว่าสามารถเคลื่อนไหวในพื้นที่ตอนกลางของประเทศใกล้ๆกับเมืองมันดาเลย์แล้วก็อ้างว่ายึดบ่อน้ำมันโจมตีโรงถลุงเหล็กของรัฐบาลทหารพม่าที่ใกล้เมืองมันดาเลย์มากขึ้นทุกที รายงานระบุว่าสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนใกล้เมืองมันดาเลย์นี่นะครับก็ทำให้ทุนต่างชาติเริ่มหาทางหนีทีไล่แล้วมันดาเลย์นี่เมืองใหญ่นะครับแล้วก็มีต่างชาติเข้าไปลงทุนพอสมควรแต่ปรากฏว่าพอสถานการณ์มันเริ่มเคี่ยวเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีท่าทีของทุนต่างชาติที่เริ่มหาทางหนีทีไล่ ยกตัวอย่างเช่น Sembcorp Industry ของสิงคโปร์ครับ Sembcorp เนี่ยเข้าไปมีบทบาทในการดำเนินการโรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซปรากฏว่าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทางบริษัทได้สั่งปิดโรงงานของตัวเอง เป็นเวลาสิบวันโดยให้เหตุผลเรื่องความปลอดภัย ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าบริษัทที่เข้าไปดูแลสนามบินนานาชาติที่มันดาเลย์เนี่ยก็ได้สั่งอพยพลูกลูกจ้างชาวญี่ปุ่นออกจากพื้นที่แล้วก็ไปประจำการในพื้นที่อื่นด้วยความน่าสนใจก็คือ พื้นที่แถบๆนี้มันมีบริษัทของจีนที่เข้าไปลงทุนด้วย นั่นหมายความว่าพื้นที่แถบนั้นก็จะมีผลประโยชน์ ของจีนอยู่ในนั้นด้วยและดูเหมือนว่าการเดินทางไปพม่าของรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ที่ไปพบกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์นั้นเรื่องนี้จะถูกไฮไลท์เป็นพิเศษและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดูเหมือนว่าฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าหรือแม้กระทั่งกองกำลังชาติพันธุ์จะรู้ดีว่าต้อง ปกป้องผลประโยชน์ของจีนเพราะฉะนั้นพอสถานการณ์เริ่มเคี่ยวมาเรื่อยๆและเห็นได้ชัดว่ามีผลประโยชน์ของจีนอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็อาจจะต้องจับตาดูนะครับว่าท่าทีของฝ่ายต่างๆในเรื่องนี้เป็นอย่างไร ไหนๆอัปเดตเรื่องสถานการณ์การสู้รบแล้วนะครับเราพูดถึงพื้นที่ทางตอนกลางที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลทหารพม่าต้อง เริ่มออกคำสั่งให้มีกองกำลังประชาชนกองกำลังชาวบ้านในการจับอาวุธเพื่อปกป้องเมืองของตัวเองให้กับรัฐบาลทหารพม่าส่วนพื้นที่ตามแถบชายแดนที่มีการสู้รบหนักต่อเนื่องมาเป็นเวลาจะหนึ่งปีแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีการสู้รบอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดเนี่ยสถานการณ์ในรัฐยะไข่ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมครับรัฐยะไข่ที่อยู่ทางตะวันตกของพม่าติดกับบังกลาเทศ ที่เดิมทีมีเรื่องของโรฮิงญาเนี่ยแล้วต่อมารัฐยะไข่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการสู้รบอย่างหนักระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับกองทัพอารักันซึ่งเป็นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ในรัฐยะไข่เนี่ยปรากฏว่าการสู้รบในรัฐยะไข่มีรายงานล่าสุดว่า สถานการณ์เริ่มงวดเข้ามา ใกล้กับเมืองซิตเวซึ่งเป็นเมืองเอกของรัฐยะไข่มากขึ้นทุกทีโดยมีรายงานว่าในตอนนี้กองทัพพม่ากำลังสู้รบกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อย่างหนักในพื้นที่ใกล้เคียงโดยที่กองทัพอารักันสามารถยึดหมู่บ้าน ใกล้กับเมืองเอกของรัฐยะไข่คือเมืองซิตเวได้มากขึ้นแล้ว นี่เป็นข้อมูลล่าสุดที่ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อมูลที่ ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่ากองทัพอารักันก็ยังเดินหน้าปฏิบัติการเพื่อยึดพื้นที่ในรัฐยะไข่อยู่และก็เป็นการยึดพื้นที่ ใกล้กับเมืองเอกของรัฐยะไข่คือเมืองซิตเวมากขึ้นทุกทีแล้วเมืองนี้เป็นเมืองหลักเลยนะครับแล้วก็เป็นเมืองที่มีสนามบินต่างๆแล้วก็เป็นเมืองเอกของรัฐยะไข่ถ้ายึดพื้นที่นี้ได้ลักษณะภาพการก็คงจะคล้ายๆกับสิ่งที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ยึดเมืองล่าเสี้ยวในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือได้เหมือนกันคือยึดเมืองเอกไปแล้วโดยในช่วงเก้าเดือนที่ผ่านมา การต่อสู้ในรัฐยะไข่เนี่ยนะครับกองทัพอารักันสามารถยึดได้ในพื้นที่อย่างน้อยสิบเมืองรวมถึงการยึดอย่างเต็มรูปแบบในเมืองสำคัญสำคัญอย่างมองดอและตันเวในพื้นที่ของรัฐยะไข่ด้วยนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.